สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ วันนี้จะมา พาเพื่อนๆ มาวันแรกของการเปิดให้บริการครั้งแรกของ Decathlon สาขาบางใหญ่นะครับ วัน Exclusive Member Day นะครับ วันนี้คือวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ ถ้าเราวิ่งตามถนนมาตามเส้นทาง ถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าบางบัวทองนะครับ ทาง สาขาบางใหญ่จะอยู่เยื้องๆกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ติดกับทาง ลงของรถไฟฟ้าบางใหญ่เลยนะครับผมพอเราผ่านป้อมยามนะครับ เข้ามาจุดที่เรากดรับบัตรนะครับเราก็เข้ามาเลือกที่จอดรถตามสบายเลยนะครับ ด้านหน้าของอาคารที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นจุด เขาเรียกว่าเป็นจุดที่ให้เราออกกำลังกายนะ เป็นส่วนที่เล่นกีฬาหลากหลายเลยนะครับ สนามฟุตบอล สนามมวยก็มีเนาะ อึ๊บเดี๋ยวเราจะไปจอดรถ ในส่วนที่ ใกล้ห้องน้ำนะครับ จะได้ให้เพื่อนเห็นทำเลด้วยนะครับ ว่าพอเข้ามาข้างในนี้นะครับ เราก็จะมีน้องๆทักทายเราน้องบาสนะครับผม สาเหตุที่ทักทายก็คือเราเจอกันบ่อย <laughs> นะครับ ทางขวาของลานจอดรถนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เป็นห้องน้ำนะครับผม เราก็เป็น ผู้ที่นิยม จอดรถใกล้ห้องน้ำเหมือนตอนที่เราไปแคมป์เลยนะครับ เราก็จะจอดใกล้ห้องน้ำไว้ก่อน นะครับ เช่นเคยครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆ ชมบรรยากาศของการเปิด ร้านครั้งแรกนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เราจะพาเพื่อนๆแล้วก็เก็บข้อมูลไปฝากกัน สี่สามสองหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสาขาบางใหญ่นะครับ ดีแคทลอนสาขาบางใหญ่ ซึ่งวันนี้เป็นวันเปิดวันแรกนะครับ วันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ วัน Exclusive Member Day นะครับผม วันนี้เราจะเข้าไปข้างในกัน เราจะมีคนที่พาเราเที่ยวชมในครั้งนี้นะครับ ก็คือน้องหมูน้อยนะครับคนที่จะพาเราเที่ยวชมดีแคทลอนบางใหญ่ในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาละครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มต้นเดินเข้าไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะประตูทางเข้านะคะของเราจะเป็นแบบ
ครับ
automatic นะคะจะไม่เหมือนที่อื่นเนาะเข้ามาอันดับแรกเลยบ้านหลังใหญ่หลังใหม่ของเรานะคะเข้ามา
ใช่ เออโอ้โห มีสองประตู
ใช่ค่ะเราก็ยังคงเอ่อรักษาความปลอดภัยเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์ของรัฐบาลโควิดนะคะแล้วก็มีเส้นทางเราจะเปิดด้วยบ้านของเรานะคะด้วยแผนกที่
โอ้ใช่ครับคอนเซ็ปต์ นะครับ
popular ที่สุดเนาะก็คือของการเดินป่าแคมปิ้งและก็เดินป่านะคะ
แคมปิ้ง ใช่แล้วครับ อืม
อ่าสิ่งที่เราไม่เหมือนคนอื่นก็คือเราเองพยายามจะ display ทุกอย่างให้ให้ลูกค้าได้รู้สึกว่าการเดินป่าเป็นสิ่งที่น่าสนุกนะคะ
ครับ
มีบรรยากาศของธรรมชาตินะคะ
อ๋อก็คือจัดมีต้นมงต้นไม้มีหญ้า
ใช่
อ๋อ ครับสวยงามรวมถึงสามารถลองทดลองสินค้าได้ทุกชิ้นเลยนะครับ
ค่ะ ลองได้ ใช่ค่ะอันนี้ยังคงคอนเซ็ปต์ของ Decathlon
อืมใช่เลย
you can try ค่ะ
ลูกค้าสามารถหยิบจับและทดลองได้นะครับอืม
นะคะ ใช่ค่ะนะคะเราก็จะต่อมาด้วยของป้ายด้านบนของเราจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
เออ ใช่ครับ ที่แต่ที่เปลี่ยนไปจากที่อื่น
ใช่ค่ะเราจะให้สร้างความแตกต่างจากที่อื่นเพราะเราอยากจะให้เป็น destination of sport
อืมครับ
นะคะ อยากให้มาอยู่ที่นี่ discover หาค้นหาความเป็นกีฬาที่หลากหลาย
ครับ
มีสิ่งที่บ่งบอกได้ว่านี่คือกีฬาชนิดนั้นๆนะคะเราถึงไม่เหมือนใคร
อ๋อ ข้างหน้าก็จะมี display ที่แตกต่างเนาะ สาขาอื่นเราไม่เห็นนะอันเนี้ย
ใช่ค่ะนะคะ
อ๋อมี มีหุ่นโชว์นะครับมี
ใช่ค่ะหุ่นโชว์จะบอกเลยว่านี่คือของคุณผู้หญิงเสื้อผ้าเดินป่าสำหรับของคุณผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เป็นแผนกของคุณผู้หญิงครับผม
ใช่ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็น accessory ก็คือเป็นหมวกเป็นอะไรที่สามารถใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นของคุณผู้ชายอันนี้ทั้งหมดเลยเวิร์กนี้ทั้งหมดเลยก็คือเดินป่า
เป็นหมวก เป็นเดินป่าทั้งหมดในโซนนี้ที่เขียนว่าเป็น Mountain Sport เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเดินป่าและภูเขาด้วยไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกอย่างเลยค่ะ
อืมตามชื่อเลยนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งแผนกที่ทุกคนคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงเปิดมาในเมืองไทย
ครับ แต่ว่า เออเออ นี่คือแผนก
ski and snowboard ค่ะ
เราจะไปเล่นตรงไหน
<laughs> ทุกคนต่างเอ๊ะงงว่าทำไม
เออ นั่นสิ
แต่ที่นี่เราคือมีเสื้อข้างในที่เรารู้จักกันในเอ่อ Heattech หรือว่า Long John
อ่า Heattech Long John ครับ
ใช่ ตัวนี้นะคะยังไงเราก็ยังอยากจะไปเที่ยวอยากยังบางครั้งเราเข้าป่ามันก็เย็นอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่
อ่าบางทีตัวเนี้ยเราก็เลยมีให้
อืมรวมถึงจะซื้อไปเที่ยวต่างประเทศก็มาช็อปไปได้เลยนะถ้าใครมีแผน
เรามีไม่เหมือนใคร ได้เลยที่นี่มีให้ค่ะราคาเรายังคงคอนเซ็ปต์
ครับ ใช่ คุ้ม
best price
best price best value
ใช่ค่ะ
and best performance ด้วย <laughs> นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะต่อแผนกต่อมาก็คือแผนกฟิตเนสนะคะ
อืม
ฟิตเนสเรารวมหมดเลยนะคะ
ครับ
ฟิตเนส cardio นะคะ
อ่า ตัวนี้จะเป็น cardio
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีโซนที่เป็นไม่เหมือนใครอีกหนึ่งที่ก็คือ
อันนี้ก็คือ Fitting Room and Kids Zone นี่เราอ่านตามป้ายเลยมีเด็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำไมถึงมีโซนนี้นะคะความสุขของคุณพ่อคุณแม่อยากจะทดลองเสื้อผ้า
ๆอ่า โอ้ใช่เลยแต่ว่าคุณลูกงองอแงอยู่
แล้วลูกๆล่ะ แน่นอนค่ะงั้น
อดอดลองอดลอง
ใช่ เราก็เลยมีโซนนี้ไว้ให้เด็กๆได้แบบ enjoy ระหว่างที่รอคุณพ่อคุณแม่ลองชุด
อืม อ๋อระหว่างที่รอจะได้ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายหรือร้องไห้งอแง
อ่า ใช่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะ happy
กลับกลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ลองชุดแรกแล้วจะได้ลองชุดเดียวเพราะคุณลูกไม่ออกไปจากตรงนี้เลย
<laughs> น่าจะใช่
นะ <chuckles> เออโอ้ถือว่าดีครับแปลกใหม่โอ้เด็กเล่นแทมโบลีนมันเลยครับสนุกเลยสนุกเลย
<laughs> นะคะ ใช่ค่ะ ปีนี้เราจะไม่เหมือนกับคนที่อื่นใช่ค่ะ
นะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นโซนทั้งหมดเลยที่เป็นฟิตเนส cardio นะคะ
อ๋อก็คือยาวมาตรงนี้ที่เป็นคำว่าฟิตเนสยาวยาวยาวมาเป็น
ยาวมาเลยค่ะยาวมานี่เลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกแอด
เป็นตระกูลเสื้อผ้าทั้งของผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อครับ อืมมีโอ้มีบัลเล่ด้วย
มีบัลเล่ฟูทุกอย่าง
แอโรบิก อยู่ในนี้
อยู่ในนี้เลยค่ะ
อ๋อครับผม
เรามีอุปกรณ์จะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะเผื่ออยากจะออกกำลังกายที่บ้านนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้จะเป็นโยคะและพิลาทิสนะคะ
อืม อ่า
อันนี้ display เห็นเลยว่าเราสวยเราไปเล่นโยคะแบบสวยๆได้เลย
ว่าง่ายๆมาที่นี่ที่เดียวจบเลยนะครับตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมตั้งแต่หัวจรดเท้าได้ครบทั้งตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่
นะครับ
เอ๊ะ ทุกคนถามหาจังเลย
ครับมันคือ
คาราเต้ เทควันโด
คาราเต้เทควันโดยูโด
ยูโด มีหมดเลยค่ะตรงนี้
boxing
มีค่ะมวยไทยก็มีที่นี่เรามีครบทุกสปอร์ตค่ะมากกว่า
อ่าอยู่ต่อกันไปโอ้ ครบโอ้โห
หกสิบ ชนิดกีฬา
นี่แหละครับถ้า
เราก็คงไม่ทิ้ง เหมือนเดิม
ถ้าใครที่กำลังอยากจะเลือกกีฬาสักชนิดหนึ่งนะครับก็สามารถแวะมาที่นี่ได้มีกีฬาให้เลือกทุกชนิดถ้ายังตัดสินใจไม่ได้เล่นทุกชนิดก่อน
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยถูกใจตรงไหนค่อยว่ากันนะครับผม
ได้เลยนะคะแล้วโซนนี้ก็คือ Target Sport นะคะ
และอันนี้คือ Target Sport คืออะไรครับผมเออนั่นสิ
คืออะไร ก็คือกีฬาที่เป็นลักษณะการยิงนะคะการธนูปาเป้า
อ่า เขาเรียกว่า ทำให้เข้าเป้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่อ๋อ
ใช เตะเข้าเป้านั่นเองนะคะ
อืม
มีทั้งยิงธนูตัวปาเป้านะคะ แล้วก็เป็นกอล์ฟนะคะ
กอล์ฟเออกอล์ฟก็เหมือนกันก็คือให้เข้าหลุมเนาะ
ใช่ค่ะมาฝึกความแม่นยำนั่นเองนะคะ
โอ้ ที่นี่จัดกีฬาออกเป็นโซนๆซึ่งแตกจากสาแตกต่างจากสาขาอื่นๆนะครับผมถ้าถ้ามาที่นี่ถ้ายังแบบยังงงๆอยู่มันเดินไม่เหมือนเดิมนะแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
สอบถามน้องพนักงานได้ว่า
ใช่
อยากไปดูอันเนี้ยมันอยู่ในโซนไหนเพราะบางคนอาจจะไม่ทราบว่ากีฬากอล์ฟจะอยู่ในโซน Target Sport นะครับอันนี้อาจจะต้องถามนิดนึงแต่ถ้าใครได้ดูคลิปนี้รับรองว่าได้ทราบแน่นอนว่าแต่ละสปอร์ตมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับผมเอาละครับผม
แน่นอน ใช่ แล้วก็สปอร์ตโซนต่อไปนะคะ ทีนี้ก็คือจะเป็นตระกูลล้อทั้งหลาย
โอ้ครับ
Wheel Sport ค่ะ
Wheel Sport กีฬาล้อ
ล้อล้อทั้งหลายทั้งจักรยานเอ่ยโรลเลอร์สเก็ตสกูตเตอร์
โรลเลอร์สเก็ตสกูตเตอร์ครับ
สเก็ตบอร์ดค่ะ
เรายังมีโซนให้เด็กได้ทดลองเล่นเหมือนเดิมไหมครับ
ตรงโซนนี้ยังมีเหมือนเดิมค่ะ
นี่นี่คือ
ยัง test อยู่
แดงๆนี่คือ test area นะครับให้
ใช่ค่ะ
น้องๆหนูๆสามารถทดสอบได้รวมถึงคุณผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
สามารถทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับ อันนี้เรามีแผนกที่เป็น service หรือยังไงครับ
ใช่ค่ะ ของเราเองก็ยังไม่คงยังยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ เรามี
เดี๋ยวเราไปแอบดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ
after service เช่นเดียวกัน เรามีการตรวจเช็ครถจักรยานก่อนที่จะขาย และมีการที่จะเช็คให้กับลูกค้าก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าก่อนออกจากร้านด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อ อืมก็อย่างเช่นเราซื้อจักรยานคันหนึ่งเราอาจจะอยากได้อุปกรณ์เสริมต่างๆ
ได้มีหมด
ที่นี่มีบริการสินค้าพร้อมติดตั้งเลย
ใช่ค่ะ
อืม เข้าท่ามาก เข้าท่ามาก
ง่วนค่ะง่วนค่ะวันนี้
มาที่เดียว จบทุกอย่างนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่นี่เหมือนช็อป ช็อปดูแลรถยังไงอย่างนั้นเลยเนาะโอ้
ใช่แล้วค่ะ
เยี่ยมมากเลย โซนด้านในก็จะเป็นแบบเป็นกีฬากีฬาล้อเหมือนกัน
เป็น
แต่เป็นพวก accessory ใช่ไหมครับ
หัวล้อค่ะ จะเป็นใช่ค่ะเป็นการตกแต่งรถ ใครอยากจะแบบ
ตรงนี้ display ตรงนี้สวยดี สวยเนาะ
เก๋ค่ะ ตัวนี้เป็นจักรยานที่เราพยายามไฮไลท์
ครับ ครับ
คุณสมบัติของเขา
อ๋อ
คุณก็มาคุณก็เห็นว่าโอ้จักรยานแบบนี้ใช้ปั่นเที่ยวต่างจังหวัดได้
ครับ
ข้ามประเทศที่เห็น
อ๋อ
backpacker กันทั้งหลาย
เออ ใช่ใช่ใช่แบบฝรั่งนะเขาปั่นจักรยานเที่ยวเมืองไทย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็มากันแบ่บนี้
ใช ใช่แล้วค่ะ
ไปได้ทั้งเต็นท์ ไปได้ทั้งสัมภาระ
ใช่ค่ะ
น้ำมันไม่ต้องเติม เติมแต่ข้าว
ถูกค่ะ ค่ะก็ก็ก็ทางขาค่ะน้ำมันขาอย่างเดียว
เออเติมน้ำมันขาอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
อืม ครับ แต่อยู่ในโซนนี้รู้สึกว่าเป็นศูนย์รวมของเด็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ
มีความสนุกสนานร่าเริงดูดิ เขามีความสุขมากกับการจัด
enjoy
display แบบนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าที่นี่มีเขาเรียกว่าจัด display ออกมาดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูมีธีมที่เข้ากันกับประเภทกีฬามากๆเลย
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับผม
แล้วพอเราอยากให้ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วรู้เลยว่านี่คือ
นี่คือ
สวรรค์ของกีฬาฉัน
ใช่เลยนะครับ
ใช้เวลาแป๊บเดียวในการค้นหา แล้วก็ใช้เวลาในการที่จะ
อ๋อ
หา product ของตัวเอง enjoy กับ product ของตัวเองได้แบบเวลานาน
อ๋อแทน แทนที่จะใช้เวลาในการหาของ
ๆ ใช่
ก็จะได้มีเวลาเพิ่มขึ้นในการที่จะได้เลือกของแล้วก็ทดลองของที่นี่
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนที่อื่นที่นี่หยิบจับได้ลองได้
ได้ test ได้ค่ะ
เอามาปั่นเล่นก็ยังได้นะครับ มีให้ทดลองทุกรุ่นเลยมั้งใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ต่อไปนะคะ
อืม
โซนนี้ roller ตระกูลล้อยังมี
ก็ยังเป็นล้อเหมือนเดิม
ก็มี test zone เหมือนเดิมนะคะ
ครับ อ๋อ โอ้ โซนนี้ถือว่าใหญ่เนาะ
ใหญ่ค่ะ
กินไปเกือบ โอ้โห เกือบ
มุมเนี้ยของเขาเลย
มุมนี้ทั้งมุมเลยเป็นมุม
ยกให้เลย
เยี่ยมเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ใครที่รักกีฬาประเภทล้อปั่นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
สองล้อปั่นรวมถึงคุณแม่บ้านอยากได้จักรยานไว้ไป
ใช่
ช้อปปิ้งใกล้ๆบ้าน
ได้เลย
ลองมาดูได้มีตั้งแต่ราคาไม่แรงจนถึงระดับ advance เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ทีนี้เรามีให้ ต่อไปนะคะ เป็นโซนที่ popular มาก ในเมืองไทยด้วย
ครับผม
พี่ตูน
พี่ตูน
วิ่ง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 ใช่แล้วค่ะ
running ใช่แล้ว นักวิ่ง วิ่งไม่กี่เดือนได้ตังค์ตั้งหลายร้อยล้าน
<laughs> นะคะ
นะครับ
โอเค อันนี้เป็นโซนวิ่งนะคะทั้งหมด
ครับ
Universe ก็คือทั้งเสื้อผ้ารองเท้า อุปกรณ์เสริมต่างๆ นาฬิกาที่ใช้ในการวิ่งแว่นตาเอ่ยที่นี่มีให้หมดสำหรับวิ่งนะคะ
อืม ถ้าใครจะเริ่มตัดสินใจ กีฬาประเภทวิ่งนะครับ
ค่ะ
แวบมาที่นี่เหมือนเดิมตั้งแต่หัวจรดเท้าครบที่เดียว
ใช่ ค่ะ
เราจะเชิญเข้าเข้าไปวนดูหน่อยเข้าไปวนดูหน่อยเข้าไปวนดูหน่อย
วนดูนะได้ค่ะ เรามี
นะครับเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่คนนิยมมากๆนะ
ใช่ค่ะ
สังเกตได้
เรามีวิ่งวิ่งเยอะมากนะคะ
ครับ
วิ่งตั้งแต่วิ่งธรรมดาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
อ่าอ่าอ่าวิ่ง
วิ่งนักมาราธอนที่เราเห็นกันละ
โอ้โหยาวเหยียดยาวเหยียดยาวเหยียดครับ
ฟูลมาราธอนทั้งหลาย การวิ่งเร็ววิ่งทำชมธรรมชาติในป่า
อืม
วิ่งในลู่นักกีฬาแข่งขันสี่คูณร้อย
อ่า
อ่าเรามีให้หมดค่ะที่นี่ตระกูลของวิ่งเรามีให้ทุกชนิดกีฬาเลย
เยี่ยมเลย โอ้โหเนี่ย
ใช
มี่ ทั้งอ c เซสซอรี่ด้วยใครอยากวิ่งสวยๆก็มีโอ้นี่
ใช่ วิ่งแบบทำ performance ทำสถิติตัวเองที่นี่มีให้หมดนะคะ
นี่แล้วน้องหมูน้อยเนี่ยวิ่งกับเขาด้วยป่ะครับ
อ๋อวิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ
เพื่อสุขภาพเหมือนกันเลยครับผมก็วิ่งเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะวิ่งไปหาร้านข้าวนี่
ใช่ค่ะ <laughs> ที่สุดค่ะ
ถนัดที่สุดเลย
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้าเนาะ
ตัวนี้จะเป็นพิเศษที่ที่อื่นน่ะจะหายาก
รองเท้า อ่าคือยังไงครับ
ตัวนี้เป็นรองเท้าแล้วก็ชุดวิ่งสำหรับนักกีฬาวิ่งลู่โดยเฉพาะ
นักกีฬาวิ่งลู่โดยเฉพาะ
เป็นรองเท้าที่ถ้ารู้จักกันก็คือในนามของรองเท้าตะปู
อ๋อ
ที่เป็นสี่คูณร้อยนักกีฬานานา
ที่วิ่ง อ๋ออ๋อที่ที่เขาวิ่งในสนามเลยที่วนๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่เลยมีแบบโดยธรรมชาติทั้งหมดเลย
มีเลยรองเท้าตะปู
ใช่ ดีมีหมดเลยค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยจริงๆใช่ไม่ค่อยได้เห็นในแผนกอื่นๆหรือสาขาอื่นๆด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่นี่เราให้จัดให้อย่างที่บอกว่าวิ่งคือเราเอามาให้หมด
ที่นี่นำอุปกรณ์กีฬาแยกไว้เป็นประเภทจริงๆคือเดินไปตรงไหนรองเท้าเฉพาะทางก็อยู่ตรงในโซนนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดินหาไม่หลง
ไม่หลงค่ะ
เออไม่ไม่หลงเอารองเท้าฟุตบอลมาวิ่งแน่นอน
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ไม่หลงแน่นอนอันนี้นะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของคุณผู้ชายทั้งหมดทั้งเสื้อผ้ารองเท้า
อ๋อของคุณผู้ชาย
ฝั่งนู้นนู้นจะเป็นของคุณผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวทางนี้
ผู้หญิงที่วิ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋ออุ้ยวิ่งก็เยอะวิ่งก็เยอะวิ่งก็เยอะ
เยอะค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็
อ๋อ
มีอีกหนึ่งแผนกที่แอบแฝงอยู่ในตระกูลวิ่งก็คือการเดิน
เดิน
ก่อนจะวิ่งได้เราก็ต้องเดินใช่ไหมพี่ยุทธอ่า
ถูกต้องใช่ถ้าถ้าไม่งั้นวิ่งไม่ได้นะถ้าเดินไม่ได้นี่วิ่งไม่ได้แน่นอน
ใช่ ค่ะเราก็จะมีรองเท้าเดินเพื่อสุขภาพ
อืม
รองเท้าเดินเพื่อออกกำลังกายเหมาะกับการที่เดินอยู่ทุกๆวันนะคะมันรักษาสุขภาพเท้าเราได้ดี
อ๋อ อืม อ๋อ
อ่า เราก็จะมีแผนกนี้ให้ด้วย
เอา
ทุกสาขาก็มีค่ะ
อันเนี้ยเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่สนใจยังไม่อยากวิ่งอยากแค่แบบทดลองเดินตามสวนสาธารณะหรือทดลองเดินเพื่อสุขภาพเนี่ย
ใช่
มาขอคำแนะนำที่แผนกนี้ได้เราก็จะมี
ได้เลยค่ะ หมูน้อย เนี่ยแหละค่ะ
sport leader คุณหมูน้อยดูแลเอง
เป็นคนดูแลเองโดยตรงนี่คือ
อันนี้
passion โดยหลักค่ะ
passion นี้นะครับใครสนใจติดต่อคุณหมูน้อยได้โดยตรง
ได้เลยค่ะ
นะครับ มาถึงข้างหน้าถามหาเลยน้องหมูน้อยช่วยพี่หน่อยพี่หารองเท้าไม่เจอนะครับ
ใช่ อ่ายินดีให้คำปรึกษาทุกแขกเลยค่ะ
<laughs> โอเคครับผม
<laughs> ต่อไปก็จะเป็นทีมสปอร์ตหรือว่าสวรรค์ของนักเตะทั้งหลายนะคะ
อืม
นักเตะนักชูตนะคะ เป็นตระกูลบอลทั้งหมดเลย
อ๋อเป็น กีฬาที่เป็นประเภททีมเนาะที่
ใช่ค่ะ เล่นกันเป็นทีม
ที่เห็นเห็นมีฟุตบอลมีบาสเกตบอลวอลเลย์บอลมีไหมมี
ใช่ วอลเลย์บอลมีค่ะ
นะครับ
รักบี้ก็ยังมี
รักบี้ด้วย
ใช่
โอ
ค่ะ ทั้งหมดมีให้ให้เลือกที่นี่เป็นสวรรค์ของนักบอลอย่างที่บอก
ใครที่มีใจรักลูกกลมๆ
ใช่
<laughs> มาเล่นที่นี่ ลูกที่เป็นอะไรที่มันเป็นกลมๆลีๆหนำเลียบก็มาได้
ใช่ค่ะ
นะ อืม
ใช่แล้ว
โอ้ โอเค
รวมถึง accessory
รวมถึงอ่ารวมถึงอุปกรณ์เสริมที่จะเราใช้ซ้อม
อุปกรณ์การฝึกซ้อมทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ ที่นี่เรามีให้อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีแค่บอลอุปกรณ์เสริมการฝึกซ้อมเพื่อให้มี
อ่า
performance ที่ดีขึ้น
ครับ
รองเท้าต่างๆ มีทั้งฟุตบอลฟุตซอลนะคะเซปักตะกร้อก็มีมีทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเยี่ยมเลย
อืม
อันเนี้ยเราจะบอกไว้คร่าวๆก่อนสำหรับน้องๆที่สนใจกีฬาด้านนี้ หรือเพื่อนๆที่สนใจจริงๆโดยตรง มาที่นี่ครับ หยิบจับได้ทุกชิ้น ลองได้ทุกอย่าง
ใช่แล้ว
รวมถึงมีคำแนะนำดีๆจาก sport leader
ใช่ค่ะ
ประจำแผนกนั้นๆด้วยนะครับ
ของ Decathlon เองนะคะ พนักงานที่อยู่ที่นี่ของเราคัดสรรมาแล้วที่เป็นคนที่เล่นกีฬาชนิดนั้นจริง ๆ
ครับ
เราไม่ใช่แบบใครก็ได้ที่จะมาดูแลนะคะ อันนี้เพราะว่าเราอยากจะให้ลูกค้าที่รักการเล่นกีฬาได้คุยได้แลกเปลี่ยนกับคนที่เล่นกีฬาที่ตัวเองรัก
อืม
เช่นเดียวกัน
โอ้โห นี่มันสวรรค์ของคนที่อยากจะเริ่มต้นกีฬาโดยแท้จริงนะครับผม
ใช่ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปแผนกอื่นเป็นแผนกที่หลาย
อ่า
ๆ สาขาอาจจะมีหรืออาจจะไม่มี แต่ที่นี่เราอยากจะ
อ่า
proud to present อย่างที่บอกว่าเรามี local sport leader ที่เป็นเอ่อคนที่เล่นกีฬา
อ่าที่เล่นกีฬาประเภทนั้นๆโดยตรงจริง
เราใช่ค่ะ เราอยากให้ได้มีเวลามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยกันเราเลยมีโซนนี้ให้นะคะ
ๆอ่า เขาเรียกว่า
Community Zone นะคะ
โอ้ผมใช้เวลาในการปรึกษากับคุณแม่บ้านว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีตรงนี้แหละครับ อนุมัติไม่อนุมัติเซ็นกันตรงนี้เลย
โซนนี้นะคะ เราจัดไว้ให้กับลูกค้าโดยทั่วไปที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
อืม
อยากมามีกลุ่มมีก้อนมาใช่
อ่าได้มีโอกาสได้คุยกันทักทายกัน
ใช่ค่ะ
นัดแนะมาเจอกันได้
ใช่นัดนัดคุยกันได้นะคะ โซนนี้นั่งทำงานรอคุณภรรยาก็ได้ นั่งทำงานรอคุณสามีก็ได้ ที่นี่ให้หมดมีทั้งฟรี
อ๋อ
Wi-Fi มี charger ให้
ผมเห็นใช่มีฟรี Wi-Fi รวมถึงมีปลั๊กไฟให้ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนี่เลย
ใช่
ถ้าใครแบบมีเวลามานั่ง คิดทบทวนหากีฬาที่ตัวเองชอบก็ลองมานั่งดูนะครับ
ใช่ ค่ะ ที่นี่เราอยาก
ปรึกษาใครก็ได้
เราอยากให้คุณใช้เวลาทุกๆวินาทีอย่างมีความสุข
เออโอเค โอ้โห
อ่า
เยี่ยมเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยว
ค่ะ
ถือให้ดีกว่า <laughs> เนาะเอ
<laughs>
อ เกรงใจน้องหมูน้อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าได้ค่ะ
โอ้โหทีนี้
ก็จริงๆเราก็ อยากจะดูฝั่งไหนดีเอ่ย
เอาฝั่งนี้ดีกว่าไหมใกล้ตัวดี
อ่า
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้แล้วเราเข้าไปทางโน้นนะครับ อันนี้เป็นกีฬา
ได้ค่ะ Racket Sport นะคะ ตัวนี้
racket sport ก็คืออุปกรณ์ที่มันเหมือนพึ่งไม้ตีทั้งห่ลาย
ใช
เห็นเขาลองกันสนุกสนานมากเลยปิงปอง
ค่ะ เป็นอะไรที่ popular มาก ๆ ที่นี่อย่างที่บอกว่าเราให้ลองทุกชนิดโต๊ะที่เรามีอยากให้ลูกค้าได้ลองว่า
ใช่อ๋อ
ถ้าไปซื้อซื้อไปแล้วที่บ้านเข้าหรือไม่เข้า เล่นแล้วสนุกไหม
เออใช่
อ่า ใหญ่ไปอาจจะไม่ตอบโจทย์หรอกก็มีไซส์เล็ก ๆหรือแบบเล็ก
จิ๋วหลิวแค่นี้ก็มีเออก็เล็กไปไม่พอมีใหญ่
ๆไม่พอฉันใช่ มีใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหมีหลากหลายมีทั้งแบบระดับมืออาชีพและมือสมัครเล่นให้ได้ทดลอง่ใช้ทดลองเลือกซื้อได้เลยนะครับ
อ่า ใช ใช่ค่ะ
อืม ยอดเยี่ยมมาก สังเกตได้ว่ามันเป็นแบบ แต่ละแผนกเขาจะมีผลิตภัณฑ์เฉพาะทางจริงๆนะหมวก หมวกของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะในแต่ละแผนก
ไม่เหมือนค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆบอกเลยใครเล่นกีฬาหลายอย่างเจ็บหนักแน่นอน
<laughs>
<laughs> หลายตังค์
นะคะ
นะครับ
โอเค
เอา ทีนี้ก็โซนนี้ก็พอถ้าสุดไปทางนู้นก็จะเป็นแคชเชียร์
ก็จะเป็น ใช่ค่ะ เป็นแคชเชียร์แล้ว
เราเรายังไม่เรายังไม่ไปจ่ายตังค์เราจะไปดูอย่างอื่นก่อนเนาะเออเราเราเดินผ่านป่าเนื่องจากออกแบบมาให้ใกล้ชิดธรรมชาติที่สุดเนาะ
ได้ พันป่า ใช่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะ
outdoor sport
outdoor sport นะครับ
อะไรคือ outdoor sport หนูว่าพี่ยูต้องถาม
อะไรที่มันอยู่นอกบ้านน่ะน่าจะใช่หมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
อ่า ดูสัตว์ส่องนก
ครับ
อ่า ดูตกปลานะคะ ขี่ม้าก็มีให้ทั้งหมดเลยค่ะ
ขี่ม้า เออเป็นกีฬาที่บอกตรงๆนะครับ ขี่ม้าเนี่ยหาซื้อของยากมาก
ยากค่ะ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูง
ไม่ ราคาใช่ราคาก็จะเป็นเป็นเขาเรียกว่ามันเฉพาะทางจริงๆแต่ที่นี่มีในราคาแบบ
ใช่ค่ะ แต่ที่นี่เรามีให้ราคาหลักแบบ
best value เลยอะนะ
จับได้แน่นอนใช่ค่ะ
แต่จริงๆผมเชื่อนะว่าคุณภาพดีแน่นอน
ดีค่ะ
ครูน้อยนี้ก็มี
ของเด็กก็มีของผู้ใหญ่ก็มี
น่ารักเนาะ น่ารักเนาะน่ารักเนาะ
ค่ะเสื้อผ้าเฉพาะของขี่ม้าเองก็ม
เออี ผมเองก็เคยแอบแอบเอาเสื้อผ้าของขี่ม้าไปใช้อยู่เหมือนกันใช้ดีใช้ดี
ใช่ค่ะ เขาจะมีความ
โดยเรื่องระบายอากาศแล้วก็เรื่องการใช้งานถือว่าเยี่ยมเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ อุปกรณ์สำหรับม้า ดูแลรักษาม้าก็มี
อ๋อนี่
ตอนนี้คือ
ขัดล้างอาบน้ำห่วง
ใช่ค่ะ
มีหวีด้วย
ใช่ค่ะ แปรงขน
รับหน่อยนะ <laughs> นะครับ
<laughs>
คุณตากล้องรับหน่อยไหมครับหวี
ต้องรักอันนี้ไปแล้วค่ะอ๋อ
<laughs> อ๋อกระเป๋าสวยดีเนาะสวยดีสวยดี
ใช่ค่ะกระเป๋าสวยเก๋มากค่ะ
อ่าที่เห็นเป็นเบ็ดนี่ก็เป็นโซนตกปลาเนาะ
ตกปลาค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเป็นแนวแนว outdoor เนาะใครชอบที่จะแบบว่าไปกีฬากลางแจ้งนะครับ
ใช่
ไปนั่งชิวๆตกปลามีเก้าอี้ด้วย
มีค่ะ ของเราเองก็มีกีฬาเฉพาะ
นึกว่าอยู่นึกว่าอยู่แผนกแคมป์ไม่ใช่เนาะอันนี้เป็นเฉพาะทาง
อ่า ตกปลาเขาเฉพาะทางตรงที่เขาจะต้องมีที่ตั้งเบ็ดตรงนี้
อ๋อ
นั่นคือสิ่งที่แตกต่าง
เออมันมีความแตกต่างจากเก้าอี้แคมปิ้งนะครับมันจะมีสำหรับวางเบ็ด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะเออเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย
ใช่ แล้วออกแบบมาสำหรับสวรรค์นักเล่นกีฬาชนิดนั้นๆเลย
นี่มาถึงโซนนี้ที่ผมเดินบ่อยเหมือนกันเป็นแผนกเดินป่าและส่องสัตว์
<laughs> เดินป่าใช่ค่ะ เดินป่าแล้วส่องสัตว์ตรงนี้
ทั้งตัวทั้งตัวได้มาจากแผนกนี้เลยเนาะเสื้อ
ใช่ <chuckles> อา
รองเท้าถุงเท้ากางเกงนี่มาจากที่ไหนนู่นกางเกงมาจากเมลเทนนะครับฝั่งนู้น
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้เป็นสวรรค์ของคุณผู้ชาย
ใช้ดีใช้ดีใช้ดีนะครับบอกเลยแผนกนี้ถ้ามีโอกาสนะเพื่อนๆลองมาลองแล้วกันผมก็ใช้อยู่บอกกล้าบอกได้เลยว่ามันใช้ดีจริงๆแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปแน่นอนไม่เสียดายนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแผนก
อันนี้จะเป็นโซน
ว่ายน้ำทั้งหมดคือ water sport คือกีฬาทางน้ำทั้งหมดนะคะ
กีฬาทางน้ำ
มีตั้งแต่ว่ายน้ำในสระ
ว่ายน้ำในสระ
และการไปทะเล
ว่ายน้ำ ทะเล
ออก outdoor ทะเลด้านนู้นได้เลยนะคะตรงนี้
ก็คือในสระนอกสระ
ใช่ค่ะ ในสระกับนอกสระเลยตรงนี้นะคะ
อ๋อ นะ โอ้เยี่ยมเลยนะครับ
เราแยกให้เห็นชัดเจน
ตรงนี้จะมี sport leader คอยดูแลถ้าน้องๆมาขอคำแนะนำคุณพ่อคุณแม่พามาไม่เข้าใจ สอบถามได้หมดเลยเนาะ
ได้หมดเลยค่ะ พนักงานทุกคนที่นี่ยินดีต้อนรับ
อืม
แล้วก็อยากจะให้คำแนะนำ อยากแลกเปลี่ยน ว่าง่ายๆว่าอยากแลกเปลี่ยนความสุข
โอ
กับคุณลูก้ค้าเสมอ
ครับเนี่ยครับผมมาที่นี่หลายครั้งก็ได้สัมผัสถึงความใส่ใจแล้วก็การดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีรวมถึง ข้อมูลที่ได้จากผลิตภัณฑ์ต่างๆเราเข้าใจได้ถูกต้องและสามารถนำไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าใครไม่เข้าใจแนะนำว่า ต้องมามาลองสักครั้งแล้วจะรู้เหมือนที่ผมรู้นะครับผม
ยินดีค่ะ ที่นี่
ตอนนี้ก็ถึงแผนก Water Sport ซึ่งน่าจะเป็นแผนกสุดท้ายของที่นี่แต่ว่าในแต่ละแผนกเนี่ยก็ยังจะแบ่งออกเป็นแผนกย่อยๆอีกเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะมาก หลากหลายมากเลยโหบอกตรงๆว่าเมื่อกี้นี่เราเดินกันมาแบบลูดมาเลยนะขับรถลูดมาเลยนะครับ เดินมาอย่างรวดเร็วยังกินเวลาไปหลายนาทีตามที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายังไงก็อยากให้เพื่อนๆได้มาลองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะอยากลองเข้าไปเดินโฉบๆดูสักหน่อยนะได้ให้เพื่อนๆได้เห็น้ภาพหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าได ตัวนี้จะเป็นตระกูลของการเล่นน้ำทะเล อันนี้จะเป็นเอ่อ surf นะคะ
อ๋อเป็น surf surf เด็กๆยัง
ใช่แต่ว่า
surf เลย
ใช่ค่ะก็คือโดยส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องแดด
อืม
เพราะว่าเราต้องออกเล่นกลางทะเลเนาะ
อ๋อ มันเป็นกีฬากลางแจ้งไปในตัวรวมถึงเล่นน้ำด้วยกัน
ใช่
ยูวี
ใช่
ได้ดีเลยใช่ไหมครับ
กันยู วี ได้ห้าสิบ แค่นี้เลยค่ะ
ยูพี เอฟ ห้าสิบบวกนะครับทุกตัวเลยทุกตัวเลย
ใช่ค่ะใช่ ทุกตัวค่ะของในแผนกนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าออกแดดไม่ต้องกลัวนะครับปกป้องไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ ค่ะ มีทั้งของผู้ใหญ่ ผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ของเด็ก
เท่าที่สังเกตดูตลอดมาการเดินของเราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผม
นะคะ
เราไม่สามารถเดินข้ามล็อกได้เลยใช่ไหมเพราะว่ามันเหมือนถูกจัดเรียงให้เรา
ค่ะใช่ค่ะ เราอยาก
ลำดับการเรียนรู้มาเป็นขั้นๆเลย
ใช่ใช่ค่ะเราอยากให้ลูกค้าได้เดินชมกีฬา
ครับ
ทั้งหมด เพื่อให้รู้ว่าในโลกนี้มันมีกีฬาเยอะแยะใช่
อะไรบ้างอืม
ที่คุณอยากจะเล่นอยากจะลอง คุณเห็นสินค้าแล้วแล้วอุ๊ยกีฬานี้น่าลองจังเลย ฉันไม่เคยเล่น
อืม
คุณก็ใช้เวลาที่จะจับสัมผัสลองเล่นดูได้
อ๋อ
มันอาจจะเปิดประสบการณ์ที่ดีสำหรับหลาย ๆ ท่าน
อ่ากับใครบางคนอาจอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีกีฬาประเภทนี้อยู่
นะ ใช
มีอุ่ปกรณ์กีฬาประเภทนี้ในประเทศไทยก็มีขายอย่าง
ใช่
สโนว์เมื่อกี้ใครจะไปคิดว่าที่นี่จะมีขาย
<chuckles> ใช่ค่ะทีนี้มีเยอะมากอันนี้ฟินสำหรับ
อ๋อเยี่ยม
free dive ก็ม
ใครี ใครมีเยอะก็จะถือว่าเป็นคนมีมีความฟินมาก
ใช่ ใช่ที่นี่มีฟินมีเยอะ
<laughs> มีน้อยก็ฟินน้อย
ฟินแบบเยอะมากด้วย
ฟินฟินเยอะฟินโอ
หลากหลายชนิดการว่ายน้ำในทะเล
มาเดินที่นี่ฟินแน่นอน
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับผม
เรามีทั้งเรือคายัก
เรือคายัก SUP board
มีทุกอย่างอยู่ข้างหน้าก็มี SUP board ข้างหน้าคายักข้างหน้าใช่ค่ะ
มีเรือกางโชว์ ปกติอย่างเงี้ยถ้าไปที่อื่นเนี่ยจะขอเขากางโชว์นี่ลำบากลำบากนะเพราะมันตัวโตแต่ที่นี่พื้นที่เยอะโอโถงมากทำให้สามารถที่จะ
ใช่
นำแสดงให้เราได้เห็นชัดเจนในทุ่กด้านเลยนะครับตรงนี้ดำน้ำลึกที่นี่ก็มีด้วยนะครับ
ใช ใช่ มีค่ะ มี
ไม่ต้องไปควานหาที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทใดๆที่มีเล่นกันอยู่ในประเทศไทย ที่นี่ตอบโจทย์ทุกโจทย์เลยเท่าที่ผมเดินมาเนี่ยถ้าถามถ้าบอกน้องหมูน้อยหมูน้อยต้องบอกว่ามีครบแน่นอน
มีครบค่ะ เชื่อว่าเรามีได้เยอะมากกว่าคุณคาดเหนือความคาดหมายสำหรับคุณเลย
เยี่ยมเลย ใช่แล้วเกินคาดนะครับถ้ามาที่นี่คุณจะได้อะไรกลับไป
ใช่ค่ะ เยอะมาก
แม้ว่าจะมาเดินเล่นคุณก็จะได้ข้อมูลดีๆกลับไปแน่ๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ มี
เดินมา บอกเลยนะหอบอยู่หนึ่งหอบใหญ่นะครับผม
<chuckles> ค่ะ
ก็โอ้โห
อ่านี่ค่ะ จากแค่แพ็กเกจเล็ก ๆ ที่เป็นกระเป๋าที่
นั่นสินั่นคือกระเป๋าหนึ่งเล็กๆหน่อยเดียว
ลาสะพายได้ใช่ค่ะ นั่นคือเรือหนึ่งลำ
กางออกมาเป็นแบบนี้เลยนี่หนึ่งลำนี่ตามสีเลยเนาะสีส้มสีเทาสีเขียว
ใช่ค่ะนี่คือเรือหนึ่งลำ ใช่ ใช่ ค่ะ
เอาใส่รถไปได้เลยนะเนี่ย
ลองจับลองสัมผัสลองได้เห็นแบบ โอ้โฮ
ไม่หนักด้วยไม่หนักด้วยไม่หนักด้วยไม่หนัก
เราจะไปเที่ยวเราอยากจะเล่นเรือบ้างทำยังไงบ้าง เราอยากมีเรือของตัวเองก็ราคาแบบว่าไม่แรง
อืม
สามารถจับต้องได้
เข้าถึงง่ายเมื่อก่อนเนี่ยคิดว่ากีฬาประเภทนี้เราลำบากขนย้ายก็ยากทุกวันนี้มีแค่นี้ก็ไปได้แล้ว
ใช่ค่ะ
อืมโหแต่ละประเภทสินค้าราคาเท่าไหร่เพื่อนๆสามารถติดตามดูได้ในหน้าเว็บไซต์ของ Decathlon Thailand นะครับผม
ใช่ค่ะ
สามารถเช็คตรวจสอบราคาได้ทั้งหมดเลยนะครับที่เดินผ่านๆมาเนี่ยกดดูได้เลยมีให้ชมแน่นอนว่าสิน
มีให้ชมทุกอย่าง
ใครสงสัยแผนกไหนเข้าไปแผนกนั้นสาขานั้นแล้วก็ดูว่าอะไรราคาเท่าไหร่สามารถตรวจตรวจสอบและเยี่ยมชมได้
อา
รวมถึงสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะครับผมโอ้
ใช่ค่ะ และถึงแผนกที่
แผนกที่เป็น passion ของผมเองด้านหลังนี้นะครับก็คือสายแคมป์อย่างเรานะครับเดี๋ยวผมคงต้องขอบคุณน้องหมูน้อยตรงนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศวัน Exclusive Member Day ของ Decathlon สาขาบางใหญ่นะครับกับรูปแบบใหม่ๆเส้นทางการเดินใหม่รวมถึงพื้นที่ที่เป็นขนาดใหญ่ทำให้เราสามารถเลือกชมสินค้าและเลือกซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Decathlon สาขาบางใหญ่ที่ให้เราได้มาเก็บข้อมูลและบรรยากาศในวันนี้ไปฝากเพื่อนๆนะครับส่วนวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆกลับไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเราก็อยู่กันมาทั้งวันจนเย็นเลยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BBC บากบั่นเบสแคมป์ไว้ด้วยนะครับโอกาสหน้าเจอกันที่ไหนตามไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ที่นี่คือห้องน้ำของ ดีแคทลอน บางใหญ่ ในส่วนห้องน้ำหญิงมีสุขาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ยังมีโซนอาบน้ำสำหรับทุกคนที่เข้ามาเล่นกิจกรรมของที่นี่นะคะ
นี่ห้องน้ำชายนะครับนี่ก็เป็นห้องน้ำผู้ชาย เนาะก็จะมีโถฉี่ครับสวยงามนะครับ ห้องน้ำระดับหรูหรา ที่ดีแคทลอนสาขา บางใหญ่นะครับ มีห้องอาบน้ำด้วยเดี๋ยวจะพาไปดู มีห้องสำหรับอาบน้ำทั้งหมด ห้า ห้องนะครับ มีฝักบัวเรียบร้อยเลย มาเล่นกีฬาที่นี่ได้